In on at วันนี้นะคะจะพาไปดูการสร้างซอฟต์แวร์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งปกติที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็สร้างให้คนพิการได้เข้าถึงอุปกรณ์ไอทีมากยิ่งขึ้น
ครับ
แต่ว่าสำหรับคนที่พิการที่ไม่มีมือนะคะยังไม่มีอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถใช้คีย์บอร์ดได้นะคะในการทำงานนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เลยมีโอกาสพิเศษนะคะวันนี้ติดตามนะคะจากคุณพงษ์อิฐเชิดชูวงศ์ค่ะ
ครับ
คีย์บอร์ดเสมือนสำหรับผู้พิการเป็นผลงานที่สร้างโดยนักศึกษาชั้นปี สาม คณะ ไอ ซี ที มหาวิทยาลัยมหิดลจำนวน สาม คน แนวคิดในการสร้างเพื่อต้องการให้ผู้พิการที่ไม่มีมือสามารถใช้คีย์บอร์ดซึ่งจำเป็นสำหรับการทำงาน อุปกรณ์นี้ประกอบด้วย Myo Armband อุปกรณ์ที่เป็นเซ็นเซอร์จับกล้ามเนื้อแขน ที่เขามักจะใช้ในการ present มาเชื่อมต่อกับโปรแกรมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยี เอ อาร์ ที่จะทำให้เห็นคีย์บอร์ดเสมือนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ โดยเมื่อใส่ Myo Armband ไว้ที่แขนแล้วเกร็งกล้ามเนื้อ Myo Armband ก็จะส่งสัญญาณไปที่คอมพิวเตอร์ ก่อนที่จะแปลงออกมาเป็นตัวอักษรตามที่เขียนโปรแกรมไว้
วิธีการคลิกของตัว Myo เนี่ยสามารถคลิกได้ สอง แบบนะครับ ก็คือว่าเราจะค้างอยู่ สาม วินาที จากนั้นตัวซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยที่เราเขียนขึ้นมาจะ generate ตัวอักษรหรือว่าตัวอักขระเข้าไปในระบบเองนะครับ และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นฟีเจอร์หลักๆของเราเลย นั่นก็คือการที่ทำให้ตัวเราเนี่ยแค่เกร็งกล้ามเนื้อหรือการขยับกล้ามเนื้อเนี่ยเราสามารถคลิกคีย์บอร์ดแบบ augmented ได้ในทันที ซึ่งจะตอบสนองอย่างไวมากครับ
คีย์บอร์ดเสมือนตรงนี้รองรับโปรแกรม Microsoft Office ซึ่งจะทำให้เข้าถึงการทำงานได้ง่ายขึ้น และอนาคตเขาก็มีแนวคิดในการนำไปใช้กับการศึกษา โดยเฉพาะด้านภาษาศาสตร์ด้วย
ตัวอักษร ตัวเลข ในปกติถ้าเด็กทั่วๆไปอย่างเช่นเด็กประถมมัธยม เวลาเขาใช้ ในการเรียนรู้กอไก่ขอไข่ เขาอาจจะเรียนรู้โดยการเขียนมือหรือว่ามองดูอย่างเดียว ซึ่งอาจคิดว่ามันน่าเบื่อไป เราอาจจะนำตรงนี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้เป็นคีย์บอร์ด เป็นอาจจะเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าแอนิเมชันอะไรต่างๆ ที่สามารถดึงดูดน้องๆ หรือว่าเด็กนักเรียนได้อะครับ
นอกจากคีย์บอร์ดเสมือนจะช่วยส่งเสริมด้านการทำงานของผู้พิการ หรือแม้แต่นำไปต่อยอดด้านการศึกษาได้แล้ว น้องๆผู้คิดค้นบอกด้วยว่าการขยับกล้ามเนื้อแขนในการทำงาน จะช่วยเรื่องกายภาพบำบัดในส่วนของกล้ามเนื้อด้วย สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ